สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ อยู่กับเบญจาเหมือนเดิมค่ะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ชาแนลนะคะ ช่วงนี้เหมือนเดิมค่ะ เป็นช่วงของการรีวิว คลิปรีวิวสินค้านะคะ น้องเบนก็สไตล์เดิมนะคะของน้องเบนค่ะ รถสวยรถถูกรถดีนะคะ รถดีนี่หมายถึงว่ารถใช้งานดีนะ ไม่ใช่เครื่องปรุงนะคะ ก็ใครนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานราคาถูกๆ เป็นกลุ่มอีโคคาร์นะคะ ถ้าอยากออกรถมือสองนึกถึงน้องเบนนะคะ น้องเบนพร้อมให้บริการพร้อมให้คำปรึกษา มาวันนี้เดี๋ยวจะไม่เสียเวลานะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่อากาศค่อนข้างอบอ้าวเนาะอากาศร้อน หน้าฝนด้วยนะคะ ช่วงนี้ใครที่อยากมองหารถใช้งานแบบว่ากันแดดกันฝนกันลมผ่อนสบายสบายถูกๆนะ ถ้าผ่อนรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะคะฐานเงินเดือน เก้าพัน หมื่นหนึ่งก็สามารถออกรถได้สบายๆเนาะขออนุญาตเลยนะคะ ขอนำเสนอน้องคันนี้เลยนะคะ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง G นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ สีขาวสวยยอดนิยม บอกเลยนะ คันนี้ราคาขอเปิดเลยแล้วกันนะคะ ราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เน้นย้ำนะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อนสบายๆค่ะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นี่คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย เครดิตดี ขอดอกเบี้ยพิเศษถูกกว่านั้นไปด้วยนะคะ นี่ชมกันเลยนะคะ ชมน้องเต็มๆได้เลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าเป็นสีขาวสวยยอดนิยม หน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้เขาเรียกว่าตัวบอดี้ภายนอกของเขาเนี่ยน้องเบนจะให้ดูก่อนเนาะ รถคันนี้มาใหม่นะคะ นี่ผ่านการทำสปามาเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยเนาะ ไม่ได้เก็บงาน ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมาดูสนใจอย่างเงี้ย น้องเบนเก็บงานข้างๆให้นะคะ ตรงนี้ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง นะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ก็ถือว่าเหมาะ ตอบโจทย์นะคะ กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้น้ำมันแพงเนาะก็หารถอีโคคาร์ใช้งานเล็กๆน้อยๆเนี่ยประหยัดน้ำมันนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเนาะเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นรุ่นท็อปรุ่นตัว G มากับล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยทั้งสี่ล้อนะคะนี่ล้อแม็กสวยๆแบบนี้ทั้งสี่ล้อ มือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่ใส่ที่ครอบมาให้เรียบร้อยกันรอย มีคิ้วกันสาดมาให้ของโตโยต้าตรงนี้มาทั้งสี่ข้างเลย มากันต่อค่ะมาแบบเรื่อยๆเลยนะคะ นี่คันนี้อย่างที่บอกเนาะจัดเต็มของแต่งมาให้แล้ว แต่งทั้งภายนอกภายในนะคะคันนี้สวยพร้อมใช้งานนะคะขาดอย่างเดียวคือคนขับเนาะนี่ในส่วนของ เขาเรียกว่าเสาอากาศแบบครีบฉลาม สปอยเลอร์หลังมีมาให้สองชั้นเลย <laughs> สปอยเลอร์หลังก็แต่งมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ไม่ดูไม่ได้นะคะ ในส่วนของห้องเก็บของเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อรถไปอยากจะใช้ในส่วนของอเนกประสงค์เก็บของ บรรจุของบางคนพนักงานประจำหลังจากเลิกงานเสร็จเนี่ยสามารถขนของไปขายที่ตลาดได้เลย มีไฟส่องสว่างมาให้ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีที่แขวนของแขวนพวกของหนักๆแบบนี้ได้สูงสุด สองกิโลนะคะ ล้ออะไหล่ยังไม่ได้แตะพื้นเลยค่ะทุกคน นี่มีล้ออะไหล่มาให้นะคะ ก็ใครที่ชอบความกว้างนะคะ ก็คันนี้แหละนะคะ ตอบโจทย์เลยนะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับรุ่นท็อปสุดตัว G ปี สองพันสิบห้า สีขาวสวยยอดนิยม จัดเต็มของแต่งนะคะ ล้อแม็กสปอยเลอร์หลังทุกอย่างมีมาพร้อมให้ครบนะคะ คันนี้มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ห้องผู้โดยสารนี่สวยสปอร์ตมากๆนะคะ คันนี้เบาะหนังตะเข็บด้ายสีแดงอย่างที่บอกค่ะ เพิ่มความสปอร์ตไปในตัว พื้นข้างล่างเนี่ยก็เป็นสีแดงตัดกับสีตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ด้านข้างตรงฝั่งมือจับตรงนี้ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่มีลำโพงมาให้นะคะ ขออนุญาตเข้าไปนั่งเลยละกันทุกคลิปน้องเบนจะเข้าไปนั่งให้ดูนะคะว่า เอ๊ะความกว้างมันได้ขนาดไหนนะคะ นี่ เบาะหนังสีดำนะคะทำความสะอาดง่ายค่อนข้างดีเลยแหละ ตรงนี้สามารถใส่ของได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้ วางแก้วน้ำได้นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะ คันนี้สวยๆเนาะ ถ้าจำไม่ผิดคันนี้น่าจะไม่ยังไม่ถึงแสนนะคะ คันนี้เดี๋ยวน้องเบนจะพาไปดูในส่วนของด้านหน้า แต่ว่าให้ดูแบบละเอียดในส่วนของด้านหลังก่อนนะคะ นี่ถ้าใครนะคะกำลังมองหารถใช้งานนะ คันนี้ Eco Car หนึ่งจุดสอง รูปทรงสวยสปอร์ต คุ้มราคาแน่นอน สามเจ็ดเก้า นี่น้องเบนว่าถือว่าคุ้มมากๆนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นระบบแบบระบบ Smart Keyless แล้วนะคะ หนึ่งจุดห้า G ปี สองพันสิบห้า นะคะนี่ กุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะนี่พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้าน เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถที่จะเลื่อนเมนูขึ้นลง เสียงขึ้นเสียงลงได้นะคะ จากในส่วนของพวงมาลัยเนาะ เวลาที่เราฟังเพลงฟังวิทยุต่างๆเนี่ยขับรถเพลินๆอย่างเงี้ยนะคะ สามารถเลือกได้ระดับตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องมากดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะช่วยในส่วนของการมองทางไกลวิสัยทัศน์เพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปในตัวอีกด้วยนะคะ มาเบาะหนังอย่างที่บอกนะคะ ในส่วนของแผงคอนโซลตรงกลางนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบสีโครเมียมตัดมาให้ เพิ่มลูกเล่นกิมมิคเล็กๆน้อยๆมาให้ แอร์คันนี้เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ก่อนเนาะ ปุ่มสตาร์ทของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้เนี่ยเป็นปุ่มแบบว่าเอ่อปรับกระจกมองข้างนะคะ กระจกไฟฟ้ามองข้างนะ ก็จะมีปุ่มให้เลือกขึ้นลงซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่ที่เราจะใช้งานแบบไหน ความสะดวกสบายเลือกได้เลยนะคะ อืมเปิดปุ๊บเย็นปั๊บนะคะ คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพั เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะคะ คันนี้มายังไม่ถึงแสนนะคะทุกคน รถใช้งานที่วิ่งยังไม่ถึงแสนเนาะคันนี้แล้วก็ระบบแอร์คันนี้เป็นระบบแบบออโต้แล้ว เย็นสบายดีนะคะทุกคน เครื่องยนต์อย่างที่บอกนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เบนซินนะทุกคน ประหยัดน้ำมันสบายๆ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ คันนี้ เบาะหนังสวยๆแบบนี้เลย ถ้าใครชอบคันนี้ราคาเบาๆนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนของห้องเครื่องค่ะ น้องเบนก็จะให้คุณผู้ชมดูในคลิปแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ รบกวนนะคะ น้องออยก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ นี่ห้องเครื่องก็มาแบบเดิมๆเลยค่ะ คันนี้ไม่ไม่พูดเยอะนะคะ นี่ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ของดีอยู่แล้วนะคะ ดีอยู่แล้ว น้องเบนคัดสรรมารถทุกคันสวยเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำตรงนี้รับประกันได้เลยนะคะ นี่โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิด เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม สวยๆนะ คันนี้บอกเลย นี่ มาในรูปแบบรูปทรงที่ถือว่าสวยสปอร์ตนะคะ จัดเต็มชุดแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อแม็กเนาะ สปอยเลอร์หลัง หรือแม้แต่กระทั่ง หรือแม้กระทั่งด้านในเนี่ย เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดง เพิ่มความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ คันนี้ก็อย่างที่เห็นเลย โฉมของเขามาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ รถปี สองพันสิบห้า ใครนะคะที่สนใจสามารถทักหาน้องเบนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ สนใจอยากออกรถคันไหน โทรมาสอบถามน้องเบน ทักมาสอบถามน้องเบนนะคะ ใครที่อยากจะดูรถตัวจริงก็เข้ามาได้นะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรา มีรถให้เลือกหลายรุ่น หลายยี่ห้อ หลายรูปแบบหลายสไตล์เลยนะคะ เงื่อนไขการออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ อยู่ที่คุณลูกค้าเป็นตัวกำหนดได้เลยนะคะ เงื่อนไขการออกรถนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับวันนี้น้องเบนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ชมคลิปกันจนจบนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาจะนำรถสวยๆ ราคาถูกๆ คุณภาพดีๆ มาฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ